สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขสุขคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่ซวดลวดค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลานอนของหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ นะคะฮอดงานเสร็จแล้วก็นอนครับพี่น้องนอนพักผ่อนผู้คนก็เป็นมโนราค่ะพี่น้องค่ะ มโนราอยาก หืมปู
อยู่ข้าง
<laughs> นะคะพี่น้องค่ะ อยู่ข้างสโนดาดค่ะ สโนดาดที่แบบว่ามีแต่แบบว่า อื้อหือหอมมาก <laughs> นะคะพี่น้องค่ะ
88 รอบ
นะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
หมอลำก็นอนพักผ่อนนะพี่น้อง แดนเซอร์ แดนเซอร์ของเราค่ะ ก็นอนพักผ่อนนะพี่น้องเนาะ นะคะ
ของเธออะแดกส่วนลวด มันเป็นแหล่ส่วนลวด
ทั้งพุ่นกะไปเอาผ้า มันตกค่ะ ก็เลยแบบเอาขึ้นนะคะ เป็นมโนราค่ะพี่น้อง นะคะ พี่น้องค่ะ ชีวิตหมอลำค่ะ นั่งอาบแบบยั่วๆ ด้วยค่ะ
ไปให้ใต้พี่น้องเมืองใกล้ๆ นะไป
พี่น้องอยากเห็นบ่คะ
ใต้แน่มาใส่
พี่น้องอยากเห็น พี่น้องอยากเห็นกด 99 ค่ะ สาธุ สาธุ โอ้ย ไอเอก โอ้ย โอ้ย
คือต้องถ่ายคลิปเดี๋ยวสู้
นะคะ พี่น้องค่ะ เฮาก็อาบน้ำนะคะ อันนี้แดนเซอร์ของเฮาค่ะพี่น้อง แดนเซอร์ชายบ่นี่ เอา เอา เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้น เอา เอา <laughs> นะคะ พี่น้องค่ะ น้ำบุญกับเป็นน้ำคลองนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเขต
สวัสดีครับ
กีบหมูนะคะ ตลาดกีบหมูนะพี่น้อง
สวัสดีครับ
เมื่อแลงเนี่ยเริ่มทุ่มหนึ่งนะพี่น้องเนาะ บัตรประกันทุ่มครึ่ง อ๋อ โอ้ <laughs> ครับพี่น้องค่ะ พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตลาดกีบหมูเด้อ คำผุนร่วมมิตรค่ะ เต้ยโสไต่บ่ได้นั่งแน่นอน กระเทยกะแล่นคูณพันคูณพัน นะคะ ไปเบิ่งฟังพี่ครับพี่น้อง
เปลี่ยนดี
ผ่อนนะครับ
ไปพม่าที่ข่มขืน
ที่กับพักผ่อน
ข่มขืนเนี่ยตัวเขาบุกลงคลองแสบๆ ก่อน
พักผ่อนนะพี่น้องเนาะ
เหมือนผู้สาว
ทั้งพุ่นก็ตั้งห้านครับพี่น้องขาทั้งพุ่นก็ตั้งห้าน ทั้งพี่ก็เป็นรถบัสของเฮาค่ะ นี่ก็เป็นรถบัสทีมงานของเรานะคะ ทั้งพี่ก็นอนค่ะ ค่ะ
แต่บองตอนมันกัน
พี่น้องอยู่เขตพม่า ค่ะ พี่ก็นอนค่ะ คุณแม่ก็นอนค่ะ ค่ะ ก็นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
กระเทยเฮ็ดหยังกระเทย
สวัสดีจ้า
สวัสดีหลวงพ่อวิชาพรค่ะ นี่
อย่าซูมจ้าอย่าซูมเนาะ
แดนเซอร์ของเฮานะพี่น้องแดนเซอร์ เพิ่งเป็นแดนเซอร์ทั้งเป็นหมอลำ
เป็นแดนเซอร์หรือเป็นหมอลำ
ให้ดูเถอะจ้านางเอกนี่นางเอก
เขาต้องติดตามความเคลื่อนไหวตัว
ครูจินนะจ้านี่ครูจินนะจ้า
ใจ
แต่ว่าเพิ่นว่าจินดอกคุณอันนี้อยากเป็นครูจิน
ว่ามัน
แต่ว่าเนี่ยว่าอยากเป็นครูจิน
สร้างกับคุณจีนอันนี้ครูจริงนี่
ว่ามันครูจินดอกชั้นวานั่น
เป็นหยังจ้า
ครูอ่ำ
แพ้อำแพ้
มีอ่ำนี่ อันนี้ก็เป็นตั้งเวทีครับพี่น้องค่ะ ตอนนี้กำลังตั้งเวทีครับพี่น้อง ค่ะ อยู่ที่ตลาดกีบหมูมินบุรีนะพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานคำผุนรวมมิตรนะพี่น้องเด้อ เป็นรถทีมงานครับพี่น้อง
ว่าแกบอก
น้องนัททำอะไรคะ สีหน้าเคร่งเครียดมาก
ไอ้กลัว
พี่น้องเฟซเขาถือสแปม พี่น้องอย่าลืมมาติด เอ็ดมาหาได้เด้อเฟซภาษาอังกฤษมา
ชื่อพัชวดีค่ะ อีแฮมมีคนนั่งปุ๋ยค่ะ
พี่น้องค่ะ
เบิ่งฟังผุนแต่เบิ่งฟังผุนแต่เบิ่งแม่ดาวนะจ้า
ขอบคุณกระนอนครับพี่น้องขอบคุณกระนอนพัก
เบิ่งแม่ดาวนะจ้าไป
เดี๋ยวหน่อย ปากก็มีหาก ไอ้ออกเนี่ย สวัสดีค่ะ ทีมคอนวอยฝ่ายหญิงค่ะ คุณผู้ชม
อาจารย์คอนวอยบ่
ค่ะ อาจารย์คอนวอยค่ะ ตอนนี้เราก็จะให้ทีมงานคอนวอยฝ่ายชายก็จะตั้งนั่งร้านไปนะคะ ส่วนฝ่ายหญิงก็จะคอยขึ้นระบบไฟตอนเย็นค่ะ อันนี้คืนนี้เราก็แสดงอยู่ที่ โรงหมูเอ้ย
ตลาดกี่หมู
โรงหมู
ลงโคก
อ๋อโรงหมูตลาดกี่โคก
เออ ครับพี่น้องค่ะบรรยากาศการพักผ่อนของทีมงานของเฮาค่ะพี่น้อง มื้อแลงนะคะจวดจาดฟาดบึมค่ะ
ทาทาทาเอาสันมากีกีบอแตกพี่ทาทา
ครับพี่น้องค่ะ
แป๊บเดียวพี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่แป๊บเดียว
ประยุทธ์
ทาทาทีมันจะทาทา ปักหน้ามาโอ้ย
เบิ่งมันเก่าบ่ขึ้น
พักกันนอนแล้วบ่นี่
อันนอนแล้วจ้านอนทั้งรถแล้วจ้า
อ๋อ
เบิ่งแน่เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้นี้แขกแข
พอซุ่มแบบคักๆด้วยเหรอ
ขอสิงกล่องรถให้อีกซุ่มไปน่ะ
ระบบ HD พี่น้องค่ะ
เอาอย่างมาซักเป็นแทน เออมันมีบลีบลี
ครับพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นรถตู้ของเฮาค่ะพี่น้องรถตู้ของคุณพ่อ ของผู้บริหารของเฮานะคะ พี่ก็นอนฟังพี่นอนคนละหมองพี่น้อง เดินสื่อของนอนคนละหมองนะคะ
นะว่ากันเนาะอาบน้ำไปเลยวันนี้จะทำมาไทยไปเอาภาษาเขามากแต่อยากเป็นภาษาเจ้าของอะไรจะสี่ บ้านโนนแสแสบงหัว ไม่อยากทายจะผิดไม่พี่เปิดอันนี้ให้ฟัง
เปิดยัง
ฟัง
โรคระบุคนสัมผัสเสี่ยงสูง ซึ่งตอนนี้ทั้งหมดกักตัวเรียบร้อย
นักข่าวอ่านข่าวกับพี่น้อง
ขณะเดียวกันทีมสื่อสารความเสี่ยงอำเภอกันทรวิชัยขอให้ประชาชนที่เดินทางไปชมการแสดงหมอลำใจเกินร้อยที่วัดสว่างมงคล บ้านโนนแสบงตำบลหนองเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ฝากถึงนักข่าวหน่อยด้วยค่ะ บ้านโนนสะเบงค่ะมันแสบง
นักข่าวจบจากใส่ดิ
เกรดสี่ภาษาไทย บ้านโนนแสบง อำเภอเขวา อำเภอบ้านเขวา
เขว่า
อำเภอบ้านขาว อำเภอบ้านเขวา อำเภอหนองบัวละหิว อะไรก็พอ ไอ เขาติดโควิด
อืม
หมอลำบอย
ครับพี่น้องค่ะ ต้องพูดกับอาบน้ำประทันเลยพี่น้อง เออ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้สมิกกดสกอนพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับแหล่ซวดลวดไว้เพื่อนเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามหน่อยคลิปหน่อย
ฝากติดตามน้องแหล่เด้อพี่น้อง
ใช่กด subscribe หน่อย
subscribe ให้น้อง
กดไลค์ให้หน่อยนะ
อืม
กดไลค์ให้หน่อยค่ะกดไลค์
กดไลค์ให้หน่อยนะ บ๊ายบาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ